ฮึเบาหวานขึ้น
ได้บล็อกโคตรเยอะอะให้ creeper ระเบิดให้อะ
พี่พี่ผมโดนหมีผมโดนหมีข่วน
พี่สู้ไม่ได้เบาหวานขึ้น
พี่ซื้อไปทำอาหาร
พี่ยังอยู่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่เบาหวานขึ้นแล้วเหรอ
ซูม
<laughs> กินเยอะ
เออพี่กินเยอะจริง
ถ้าเกิดถ้าเกิดหนึ่งวันนี้พี่ต้ามันจะหนักขนาดไหนวะ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับผมซึ่งใน Minecraft ในวันนี้นะครับผมเราจะมาเอาชีวิตรอดแป๊บนึงพูดแบบนี้แล้วหายใจไม่ทัน
จะเก๊กทำไมครับ
โอเคครับผมซึ่งเราก็อยู่ในเกม Minecraft ครับผมในวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับน้องฟิล์มพี่ต้าพี่เมย์แล้วก็พี่เดียนะครับผมซึ่งพี่เดียน่าจะมาแบบ
กอดแพนด้าน้อยกอดกอด
คลิปคลิปแบบนี้ครั้งแรกมั้งน่าน่าจะแบบนี้ครั้งแรกใช่ไหมพี่โอเคก็
ใช่ ใช่ครั้งแรกครั้งแรก
แนะนำตัวหน่อยพี่บางคนอาจจะไม่รู้จัก
อ๋อพี่ชื่อ
หรือกอดน้องแพนด้า
พี่ชื่อเดียนะยี่สิบเก้านะแล้วพี่ก็ถ่ายในซีรีส์บุตรแห่งเทพปีศาจด้วยนะ
มาโอเคครับผมซึ่งในวันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมไปไปเอาชีวิตรอดกันเลยดีกว่าเรามีเวลา
เออ ใช่
เย่
จำกัด
โอ้
เย่
โอ้หมู่บ้านนี่นะทุกคน
เฮ้ยมีหมู่บ้านไป
โอ้
ทุกคนถ้าเห็น skin ฟิล์มแปลกๆไม่ต้องแปลกใจนะครับผมฟิล์มค้นพบตัวเอง
โอ๊ย
ก่อนอื่นเลยเราต้องขโมยของบ้านหลังนี้ฟึบ
ช่างเลย
ไม่ได้อันนี้ของของ
เฮ้ย
ขอ
บ้านผม
ทุกคน
ข้าวหน่อยนะ
ทุกคน
อือ
โอ้อะไรเหรอ
เหมือนเจออะไรบางอย่างอะ
ฮะ
อะไรเหรอ
อะไรอ่ะ
เนี่ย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 
ไหน
ทุกคนมานี่หน่อยไปหนึ่งใส่เกราะก่อนมันเท่ดี
ไหน
กางเกงเหรอ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่กางเกงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ยซอมบี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไหน
มา
ซอมบี้
มาแล้วเอ๊ะซอมบี้
เอ้ยซอมบี้
มาดี
มาจาก
มาจากไหน
มาดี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 น้ำอยู่ไหนน้ำอยู่ไหนเดี๋ยว
เอาเลยเอามัน
เออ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 น้ำน้ำน้ำอยู่ตรงนี้
พี่พี่อันนี้ผมอันนี้ผมพี่อันนี้ผม อันนี้ผมผมผมไม่ได้อยู่อันนี้ผมอันนี้ผม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
หิวอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ไหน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 
เนี่ย
ไม่คุ้นเลยอ่ะคืออะไรนี่
มันเหมือน
พี่ลองรับประทานดูดิ
ลูกอมไหม
เนี่ยเนี่ยมันมันมีห้าอันมันมีห้าพอดีเลยอ่ะฟิล์มพี่เมย์พี่ต้าพี่เดียอ่ะ
หน้าตาเหมือนอะไรนะเหมือนหนมอะ
กำลังหิวเลย
อ่า
โอ้ยพี่
ใคร
ได้
เอามา
พี่เมย์อยู่นี่
ยำยำยำ
อืม
เอาเฮ้ย
กินเลยเหรอ
เอ้ย
เอาพี่ต้า
พี่ต้าหาย
พี่
เอาหายไปไหนอ่ะ
ยำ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 
ไม่นะ หายไปไหนอ่ะ
พี่ต้าขโมยไปแล้วเอา
เพื่อ
เอา
ข้ามมุย
เอา เอา เอาทุกคนหายอย่าบอกนะเพราะกินไอเนี่ยงั้นลองกินดูก็ได้ เฮ้ย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอะ
เอ้ย ติ
นี่นดีที่นี่ที่ไหนเนี่ยน่ากินน่า
เอ้ย
เฮ้ย
กิน
ช็อกโกแลตนี่นะ
พี่เบพี่เบ
ที่
เฮ้ยมัน
พี่ดูนี่ดิมันเหมือน
นี่
ไหน
ช็อกโกแลตเลยอะ
เฮ้ยพี่ว่ามันมันเหมือนแบบช็อกโกแลตอะไหนลองมันกินได้ไหมอะ
ที่นี่
นั่นน่ะดีกินได้เปล่าลองทุบดิ
เออพี่
กินได้ไหมอ่ะ
กิน ผมกินไม่ได้อะมันมันหลอดอาหารเต็มอะลองดู
เออของพี่ก็
เออกินแล้วอร่อย
หลอดหลอด
ช็อกโกแลตอะช็อกโกแลต
อร่อย
หลอดอาหารเต็มอ่ะ
กินได้กินได้อร่อย
เอาไปกินได้
เฮ้ย
นี่มันน้ำช็อกโกแลตด้วย
โอ้ไก่เดี๋ยวนะไก่ช็อกโกแลตอ่ะ
เฮ้ยน้ำช็อกโกแลตเหรอ
ดูสิทุกคน
เฮ้ย ไหนไก่ไหนลอง
ว้าว
ทำไมทำไมอ้า
เฮ้ย
เอาเฮ้ยได้เนื้อไก่ด้วย
ไก่ได้เนื้อไก่
เอ้ยเอางี้ไหมทุกคนงั้นวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงในโลกขนมหวานกันดีกว่า
ได้เลย
ใช
ไป
เลยหิว
่
เอาเลย
พอใจ
ไปเราต้องวันนี้เราต้องเขาเขาเรียกยังไงนะ
ทุบต่ออร่อย อู้
หา
เราต้องหาที่อยู่ให้ได้วันนี้ไหนอัน
หาที่อยู่
ต้นอะไรอ่ะ
นี่
ไหน
เหมือน
พี่เมย์
ลองคุยดิ
อันเนี้ยพี่เคยเห็นขนมที่มันเป็นหลอดๆไหม
เฮ้ย อะไรขนม
ไม
ขนม
ขนมอะไรหลอดๆ
่
เวเฟอร์
พี่ไม่ได้เคยกินเหรอโอ้โหวันนี้ไม่แก่พอเนี่ย
ขนม
เฮ้ยพี่
โต๊ะครับขนม
เฮ้ยมันมันมีโต๊ะคาบขนมด้วยเหรอกินแม่งงับ
อร่อย
โอ้โห
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้
เราต้องใช้งานมัน
โตครับขนม
พี่เพิ่งคราฟโต๊ะคราฟมา
เฮ้ยคาบของคาบของได้พี่มันคาบของได้โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็คือการการแสดงล้วนๆนะครับผมก็อันนี้มันคอนเทนต์วันนี้ก็คือเรามาเอาชีวิตรอด
โอ้
ยี่สิบ ชั่วโมงในโลกขนมหวานนะครับผมซึ่งเราไปก็ศึกษา mod มานิดนึงแล้วแหละแล้วก็มาเล่นให้ดูนั่นเองนะใครอยากได้
เอ๊ะ
mod ก็เดี๋ยวพี่จะแปะชื่อ mod ไว้ด้านล่างนะครับผมมา ไปเราเมื่อกี้เรา roleplay นิดหน่อยเพื่อความสนุก มาคราวนี้ไม่ใช่ roleplay ละ
ได้แล้ว
รอบนี้ใช่
ไม่ใช่อะไรขี้เกียจ roleplay เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เรียบร้อย
เนี่ยไบโอนู้นยังไม่เคยไปเลยอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว ไหน biome ไหนพี่
นู่นน่ะหลักสีอ่ะ
ไปโอมอะไรอ่ะ
ไหนไหนไหน
โอ้
อ่ะเอ้ยเจลลี่เหรอ
อ๋อมันมันเป็นเหมือนเยลลี่อ่ะมันเป็นเยลลี่ไปทุกคนเราเดินทางกันดีกว่าไปหาที่
เยลลี่
ไปเที่ยว
ได้
สร้างบ้าน
เลยดีกว่า
ได้ได้
โลกนี้มันจะมีหินด้วยใช่ไหมท่านสือ
มีมีด้านล่างด้านล่าง
มีหิน
เฮ้ยหมีควาย
เฮ้ยลูกหมีลูกหมีน่ารัก
เฮ้ยหมี
โอ้โอ้ใจเย็น
มาเดี๋ยวพี่จัดการเองพี่มีอาวุธ
หมีบุกหมีบุก
มันมันไล่มันมันไล่ฆ่าพี่เมย์
เอือ
แต่ฆ่าผู้หญิง
อย่าทำกัม
เฮ้ยมัน
มันมันเอาคน
มี่เบะ
เฮ้ยมันเอ้ยมันได้มันได้
อ่อนแอ
red gummy bear มาด้วย
มีหมีเขียวหมีเขียว
ไม่ได้อะไร
เดี๋ยวหนูให้เนาะเออ
วิ่งน่ากินอ่ะ
เดี๋ยวเสียวตกไปข้างล่างนะ
อ้าว
ไหนพี่ไหนไหนนั่นละ
แดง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 
เฮ้ยพี่พี่ผมจะล่วงเมื่อกี้มันเด้ง
เอาไว้หมดอือ
มันเด้งแล้วมันจะล่วงอ่ะ
โอ้
แม่ขุด
นิ้งนิ้ง
ขุด มาที่นี่เรายึดที่นี่เรายึดเราต้องตั้งชื่อแก๊งในโลกนี้พี่พี่ต้าชื่อแก๊งอะไรดี
โอ้ยเกือบ เรามีกี่คนนะห้าคนใช่ไหม
ห้าคนห้าคน
ห้าคน
แกงเบาหวาน
ห้าคนเบาหวานห้าคนเบาหวาน
เบาหวานทุกคน
<laughs> แก๊งประวัติทุกคน
มาเรามาสร้างบ้านกันเลยดีกว่า
เอาโต๊ะคาบมาด้วยอ่ะเนี่ย
นี่นี่สร้างตรงนี้ดีกว่าตรงนี้มันโล่งๆเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เก็บอุปกรณ์มาให้
มัน
ไหน
ต้องสร้างท่าเรือ
มันใกล้มันใกล้ biome นี้ด้วย
ได
ไปหนึ่งนะ
้
ใครมีไม้แบบไม้ปกติไหม
เนี่ยเรามี
ผมมีอยู่นะ
ไม่ได้ออกมา
โต๊ะคาบ
มีอ่ะไม่ได้ตัดอ่ะ
มีอยู่มีอยู่แปดอัน
แปดอันเหรอคราฟกล่องได้อันหนึ่ง
เนี่ย เรา
เอ้า
เนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยพี่ต้าขุดแล้วเป็นคุกกี้นะลืมบอก
ไหนพี่เอกคืออะไร
แรด
แร่ใหม่
ไหน
สเกลอะ
ไหนสเกล
น่าแร่ใหม่
จะเกณฑ์เลย
แร่คุกกี้
อ๋อแร่คุกกี้เหรอ
ไหนลองขุด
ระวังตัวด้วย
เอ้ยมันจะได้คุกกี้อ่ะพี่แร่แร่คุกกี้มันได้คุกกี้
คุกกี้มันทำอะไรได้
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะพี่เมย์
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อันนี้คืออะไรอ่ะ
นั่นแหละ
อ๋อพี่อัน นี้
White chocolate block
หนูเหรอ
ช็อกโกแลตบล็อก
พี่เมย์มันมันมันคือมันคือหนูเยลลี่หรือเปล่าอ่ะ
ใช่
จะบอกว่าช็อกโกแลตบล็อกสามารถหาได้จากถ้ำเลย
หนูหรือหนอนสองหนุ่มเอ้ยสามหนุ่ม
เฮ้ย ครับ
มัน
โอ้โหลงลงท่าไปแล้ว
อันนี้ได้มาเดี๋ยวเราทำบ้านเลยดีกว่าเราจะเอาอะไรเป็นเสาบ้านดี
อันนี้เลยเนี่ย
อันนี้ยังไง
อันนี้
เป็น
เบเบอร์
ไหน
ว่านี่นะเอาวันเนี้ยพี่เห็นไหมไอ้ต้นไม้ที่มันเป็นอันเนี้ยที่มันอยู่ biome ช็อกโกแลตอะ
ไหน เอเอ
เอามาทำเป็นเสาเป็นเสา
อันนี้เป็นเสาใช่ไหม
นี่เหรอ
ใช่ใช่เป็นเสา
อันนี้เป็นเสา
เบเฟอร์น่าจะเป็นเสาที่ดีที่สุดแล้ว
มันเริ่มกลางคืนแล้ว
แล้วแล้วตัวบ้านก็อันนี้ไหมเนี่ยตัวบ้าน
อ่าได้ได้
ได้
มา
ปัง
แล้ว
ใครหาของครับผมไม่ใช่
จะเอากว้างขนาดไหนอ่ะ
สร้างกัน
มันจะมืดแล้ว
สร้างขนาดไหนจะมืดแล้ว
เดี๋ยวไปนึงนะ ปึ๊บ <laughs> บ้านเราไม่มีหน้าต่าง
จริง
<chuckles>
<laughs> บ้านเราไม่ต้องมีหน้าต่าง นี่นี่นี่
หรอกบ้านเราไม่มีหน้าต่างด้วย
ฉันรู้สึกเบาหวานขึ้น
เออนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้แล้วก็ตรงนี้ประตู ตรงนี้ประตู
<chuckles>
แล้วก็จึ๊บจึ๊บ
อ่ะเอาออกให้
จึ๊บ
อ่ะเรียบร้อยนะ
จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บนี่อย่างนี้พี่เราต้องรอดให้ได้พี่คืนเนี้ย
เฮ้ยเบาหวานขึ้น
ได้บล็อกโคตรเยอะอะให้ creeper ระเบิดให้อะ
พี่พี่ผมโดนหมีผมโดนหมีข่วน
พี่สู้ไม่ได้เบาหวานขึ้น
พี่สู้ไม่ทำไมมัน
พี่ยังอยู่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่เบาหวานขึ้นแล้วเหรอ
ดู
<laughs> กินเยอะ
เออพี่กินเยอะจริง
ถ้าเกิดถ้าเกิดหนึ่งวันนี่พี่ต้ามันจะหนักขนาดไหนวะ
ไปเลยนะขอกำหนดไอ้นี่ก่อน
ตัว
ผมเอาดาบ dark chocolate ดีกว่าใครจะเอาดาบดาบเหล็กเอาไปเลยผมจะใช้
เออ
ขวานน่าจะดีสุด
ของที่มีในโลกนี้ พี่ต้าผมมาช่วยแล้วใครจะทำพี่ตู้
อ๋อ
เยอะแล้วนะ
พี่เม
อุ้ยพี่
เอาไปช่วย
ย์พวก
กู
อ่าเรียบร้อย
ไม่นะคนเดียว
เรียบร้อย โอเคทุกคนไม่ต้องกลัวตายแล้วตายได้เลย
อ้าว
เราปลอดภัยแล้วเราไม่ต้องโดนบทลงโทษ
ขุดสร้างบ้าน
โอ้ย
ข้างหลัง
เออไม่เสร็จสักที
ดูหน้าบ้านกันหน่อยได้ไหม
ข้างหลัง
ไหนพี่หน้าบ้านผมไม่เห็นมีอะไรเลย
ได้ โอ้
มาเป็น
ไป
my god
ขโยงเลย
แล้ว ตายตาย
ไหนอุ้ยมาดิ
โอ้โห
ฉันจะปลุกบ้านเฮ้ยทุกคนปุ๊บ
พี่เมย์พี่เมย์ปกป้องผมเร็ว
เฮ้ยพี่พี่
พี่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 
พี่เมย์ปกป้องผม
เดี๋ยวพี่พี่ต้องปกป้อง
พี่เมย์ปกป้องผม
โอ้ยแล้วพี่โดนใครตีเนี่ยวะ
อ้าว พี่ต้าทำมันลงไปพี่
ไอ้ตัวแสบ
ทีละคนละเริ่มแห้งตาย
พี่ต้าทำมันลงไป
กลัว
พี่เข้ามุมเลยนะพี่เข้ามุมไปเดี๋ยวนี้เลย
ผมนึกตัวอยู่
ไม่รู้
ไม่เป็นไรเราปิดเรา
แล้วพี่จะกลับมนุษย์ยังไงอะ
นะ คนที่รอดอ่ะต้อง
พี่พี่เมย์เกมโมสาม
ไม่นะ
ต้องรู้ตัวบทลงโทษแน่ละ
พี่เมย์เกมโมสามพี่เมย์เกมโมสามเดี๋ยวผมทีพีมาให้ งั้นเดี๋ยวเรามาทำทำพื้นทำหลังคาอะไรให้เสร็จแล้วก็ปิดคลิปเลย
ได้ ได้เลย
ยังไม่ขุดสายไหมอะขุดสายไหม
หลังคาวุ้น
เนี่ยพี่ผมมีอยู่ผมมีอยู่
ได้ไหม
โน
มาฟิล์ม
อ๋อเหรอ
สายไหม
เราเราต้องมาขุด เร็วฟิล์มอย่าอู้
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราหาบล็อกใส่ไม้ให้
ไม่อยากพูดเลย
กลับบ้าน
เอ๊ะตัวอะไรเฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะค้นพบ
บ้าบ้า
เหมือนค้นพบอะไรบางอย่าง
หญิงน้องหญิง
เก็ต
ค้นพบตัวเอง
เออ
มิสเตอร์เห
เขาขอตัวเอง
พี่
รอ
พี่ตา
นะ
ผมได้ไข่ milk chocolate
เฮ้ยไข่มิวช็อกโกแลต
อ่ะไข่ไข่ไข่
พี่เมย์พี่เมย์มาดูนี่พี่เมย์พี่เมย์
ไหนไหน
ด้านขวาพี่ด้านขวา นี่นี่ผมอยู่นี่เอาไอ้ฟิล์มใจเย็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนผมจะผสมพันธุ์ไก่ช็อกโกแลตได้
ด้านขวา ไหน
เฮ้ยเลี้ยงไก่แม่งเลย
เนี่ย เนี่ย
ไม่ทำ
นี่มานี่มาน้องไก่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไก่มันมองอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ไหน
เฮ้ยพี่ผมให้อาหารมันมันออกไข่ไหม
ไหนไหนไหน
ว้าว
เนี่ยเฮ้ยกินไข่ได้ด้วย
นี่ไงไก่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
ไอ้พวกเนี้ยขุดไอ้พวกเนี้ยแล้วก็ป้อนมันอ่ะ
เออเออมันออกไข่ให้มันออกไข่ให้
เนี่ยปอกปอก อืม
ความรู้ใหม่เลย
อืม
เฮ้ยโคตรเท่อะ
มัน อ๋อ
ไปบ้านเราเสร็จแล้ว
อยากได้ เย
ไม่มีศิล้ ปะเอาเสียเลย
<chuckles>
ยังไม่
ไม่มีศิลปะ
ศิลปะ
เฮ้ยพี่ตาพี่ตาโคตรเอา
ไม่มีศิลปะ
พี่ตาทำอะไรนี่ตกแต่งเพิ่มเหรอ
ใช่แล้ว ให้มันดูดีขึ้น
อ่า
ไหนพี่มันพี่ด้านนอกเออ
<laughs>
ขนมหวานอร่อย
ด้านนอกมันก็มันด้านนอกมันก็พอดูดีนะแต่ด้านในอ่ะแบบ มันแบบ
บ้านมันขาแค่
โล
ต่ำอ่ะ
นี้เองอะ
บ้านมันต่ำอ่ะ
โล่ง
กลับมา
ต่ำตมจริงๆ
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวเราปิดคลิปกันเลยดีกว่าเออว่าแต่กลับยังไงอ่ะ
อะไรเหรอ
มา
กลับยังไง
อ้าว
เอ้า
เออนั่นน่ะสิ
อ้าวแล้วลูกอมลูกอมที่เรากินก็หมดแล้วด้วย
เอ้า
ผมมีอยู่แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกลับได้ไหมอ่ะ
เอ้าไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
ผมเจออีกเม็ดหนึ่ง
เออ เยอะแล้ว
อ้าว
มันเดี๋ยวนะต่างคนต่างอ้าวกลับไงอ่ะ
กลับไม่ได้
พี่เบ
ทำไงอ่ะ
บอกแล้วว่าต้องเป็นเบาหวาน
เอ้า
พี่บอล
ตายที่นี่พี่เ
ไม่นะ
แกพาเรามาติดที่
เรา
นี่
นี่
ผมผมไม่เกี่ยวพี่พี่ผมไม่เกี่ยวไม่เอาทุกคน
ที่ไหนเนี่ย เออที่ที่ไหน
ไม่ยัง
เราต้องเป็นประวัติตายกันที่นี่เลยทุกคนเรากลับไม่ได
ไม่ๆ
้
ฉัน
โอ้ไม
ไม่
ไม่อยากอ้วนตาย ฉันไม่อยากอ้วนตาย
่
ไม่หรอก
ไม่เอา
ไม่เอา ยังไม่มีเมีย
ไม่ เพื่อสาระคุณดู
โอเคโอ เคเอาสาระสาระหลังหลังหลังคลิปนะคนเออวิธีกลับก็แค่กินลูกอมกลับก็ได้นะครับผมแต่เมื่อกี้เป็นแค่การแสดงเฉยๆอ่ะอ่ะ
เย็บ
นั่นคือเรื่องจริงไม่ใช่ลิงแสดง
พี่พี่เมย์ลองพี่เมย์ลองกลับพี่เมย์ลองกินดูมันจะกลับไปโลกเดิม
งำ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 
อ่านี่เนี่ย
พี่เบพี่เบ
กลับไปเลยกลับโลกเบาหวาน
มันจะกลับมันจะกลับไปที่โลกเดิมนะครับทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวกินโชว์ ฟึบ
เฮ้ย
นี่คือคนจริงไม่ใช่ลิงแสดง
อ่าเนี่ย มัน เนี่ยมันจะกลับมาที่เดิมครับทุกคน
อืม
นั่นแหละไม่มีอะไรมากเผื่อใครอยากเอาไปเล่นจะได้รู้วิธีกลับนะครับผมไปแล้วไปเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย